มดดำช็อกกลางรายการ ตอนนี้พิ้งกี้ไม่มีบ้านอยู่ ต้องไปอาศัยเช่า ทำเอาช็อกกันไปกลางรายการแฉ เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2565 มดดำคชาภา ได้ออกมาเผยเรื่องราวของพิ้งกี้สาวิกา ภายหลังจากที่ออกมาจากเรือนจำประกันตัวด้วยเงิน 5 ล้านบาท แต่วิบากกรรมยังไม่จบ เธอต้องมาสู้คดีต่อ ทั้งนี้ในรายการแฉมดดำคชาภาได้เผยว่า ตอนนี้พิ้งกี้สาวิกายังไม่รับงาน และอยู่ที่มัสยิด ซึ่งเรื่องมีการเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าพิ้งกี้จะขายบ้านที่ซอยนวลจันทร์ในราคา 12 ล้านบาท จริงๆ หลังนี้พิ้งกี้ขายไปก่อนที่จะมีเรื่อง และบ้านที่โชคชัย 4 คนที่อยู่ก็คือพี่สะใภ้แต่ก่อนพิ้งกี้ก็อยู่บ้านหลังนี้ แต่ตอนนี้พิ้งกี้ไม่มีบ้านอยู่แล้ว ก่อนจะเข้าคุกพิ้งกี้ก็เช่าบ้านอยู่ และบ้านที่เช่านั้นอยู่แถวเลียบทางด่วน ซึ่งทั้งตัวพิ้งกี้และพ่อก็ไปอยู่ที่บ้านเช่า ส่วนตอนนี้พิ้งกี้เน้นอยู่ที่มัสยิดไปละหมาดและกลับบ้าน แต่ไม่ค่อยมีใครไปค้าง และหลังจากที่พิ้งกี้ออกมาก็มีคำถามเยอะแยะไปหมดเช่น อยู่ในคุกเป็นอย่างไร เงินประกันตัวมาจากสามีเก่าจริงหรือไม่ ซึ่งคิดว่าพิ้งกี้คงไม่พร้อมที่จะตอบคำถาม แต่เรื่องเงินประกันอาจจะมาจากการที่ละคร on air ก่อน และเอาค่าตัวที่ได้มาใช้ ส่วนโอกาสที่จะออกรายการนั้นต้องดูก่อนว่าพิ้งกี้พร้อมเมื่อไหร่ ตอนนี้พิ้งกี้คงยังไม่พร้อม ทุกคนอยากสัมภาษณ์พิ้งกี้กันหมด ส่วนเรื่องละครก็คงไม่มีใครกล้าจ้างในตอนนี้ เพราะถ้าถ่ายละครยาวครึ่งปี ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยมดดำบอกว่าคนรู้แล้วช็อกมาก เพราะเข้าใจมาตลอดว่าบ้านที่ทำโรตี คือบ้านที่โชคชัย 4 แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ เป็นเหตุให้พิ้งกี้บอกว่างานอะไรก็ทำหมด นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่าที่พิ้งกี้เคยบอกว่าโดนโกงไป 15 ล้าน เป็นเหตุให้ต้องขายบ้านหรือเปล่า โดยมดดำก็บอกว่าไม่รู้ เรื่องนี้ต้องรอฟังจากปากพิ้งกี้เอง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ